อยากได้หมอลำ ปูน่ะเราสิ
คณะใดเนี่ย อยากฟังผู้ใด
อยากฟังผู้ใดสัญญา
บ่ให้ได้เงิน
โอ้สาธุวาสนา
ให้ได้เงินแล้วก่อนเราว่า
แต่ว่าคันออกมาในออกในนี่ย่าว่าจังไดก่อ
ยาว่าคันได้คันถือกวันนี้นั่นสู้เอามาล่ำมาให้กูในเด้อว่าซ่าน
โอ้ยาเพิ่นมักมวนตัวนี้
ตั้งใส่นอหันบ่ดัง
กลางทงมึงเห็นบ่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คือเก่า
ยาไปกองสลากอีกเนี่ยนะจ้า
ของเพิ่นไปมาแล้ว
ไปมาเร็วกว่าจ้า
มาแล้วมาแล้ว
ไปกองสลากมาแล้วพี่น้อง
ไปมาตำรวจก็จะเขาเจ้ากับผู้เจ้านะ
จ้า
เดินทหารมาตั้งวัน
ยาก็เป็นแต่แซ่บ
แขวดี
มือนี้บ่ให้ต่ำเด้อเมื่อวานนี่ต่
ใส่ละเนี่ย
งวดที่แล้วนี่เขาจะโดนเหมือนกัน
นี่อ่ะ
77นะคะ FC
โอ้คุณเริ่มเห็นแต่ว่ามันมองเห็นไหมมันบ่เห็นนะ
7
บ่แบกมาดอกแป้นปีกเศร้าแบกแล้วมันหนัก ตั้งแต่นี่ทหารนี่ทหารยานี่มันยังบ่ได้
มันบ่ลงไม่ลงอยู่เขาบ่ลงอ่ะ
นั่นล่ะมันก็บ่สำรวจคือเก่ามันก็คือเก่ามันนั่นล่ะ
ก็ว่าเจ้าของเสือมันกินเม่นเสือนี่แล้วเว้ย
บ่เรียนกันดอก
โอ้เปิดต้องจักเจอกันมันเลย ก็ว่าตัวของมันเจ็บเจ็บเนาะก็เสืออยู่ตัว
767นั่นบ่ซื้อก็ซื้อ677ซื้อก็บ่ตัดทำแม่ซื้อก็บ่ตัดคือตัดให้ซื้ออยู่ หือ
วันที่16นี่ก็ตัดให้อีกเนี่ยเด้อยาเด้อ
งวดวันที่1ตุลา767บ่ยาบ่ได้มานำ
วันที่16เด้อเจ้ายาเด้อตัดให้ถือเป๊ะเลยคือเก่าเนี่ยเด้อ
ของงวดนี้ละย่า
มันจะค่อยจะดังเด้อยาเด้อมันจะค่อยจะมีคนมาว่างหลาย นี่มันก็มีหลายเสือที่นี่
โอ้สามตัวแตก
งวดนี้เขาหลายกว่านี้อีก
จะมาอยู่จอดรถเลย
ไม่อันนั้นก็ถือได้ยังมาหลาย
ทีมงานยังหลายอยู่
หลายนะ
อยากถอด
โอ้ยจะเสียว่าจังใดดอก มันสิหวานได้จังใดมันบ่แม่นกินกล้วยเนาะ
น้ำมะพร้าวนี่
ย่าขอรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเด้อจ้างวดนี้
ขอรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะยา
อีตู้มันเบิ่ง
ให้ผู้ใดงวดที่แล้วเอางวดนี้เด้อ FC
เดี๋ยวสิไปสัมผัสแม่อยู่ เดี๋ยวให้ย่าเพิ่นบอกงวดนี้เฮาก่อนบาดนี้ รางวัลที่หนึ่งคือเก่านี่ละย่า ขอแบบ สามตัวตรงๆได้บ่จ้า
น่าใจดี
เออ นอนเลยอยู่ห้องจีจ้ะ เอ้ย เขาสิบอกยำอีกเจ็ดเจ็ด
คือว่าเอาหางฟาดเลยก็ถึงเอื้อนเนี่ย
ว่าสิไป ทำหอดโจะหมองนอนเลย
โต๊ะห้างเราสิไปนอนใจบัดนี้
ใจหัวไป
แต่ป่านนั้นมันยังบ่ถือกอยู่
แม่นบ่เอาดิปริศนามันตีบ่
ยาศูนย์ให้แม่บางบ่
เออ มันบ่ให้ดอกปริศนาน่ะนะมันตีบ่ได้
ก็ให้เป็นตัวเขียนให้ตรงๆยังบ่ได้ติ
ชั่วปริศนา
ยาเลยศูนย์ให้เป็นไดก็บ่พากันเอาสั่นมื้อนั้น
ไม่ให้ลายดอก
สาธุ
สามตัวเด้อยาเย้า
นี่ล่ะแห้งดีหลาย
ก็บ่ให้หลายแล้วว่า
สามตัวตรงๆว่าจะได้ก็คะยาวันนี้ให้
เลยเนาะยา
บ่
แขนๆเลย
ได้ก็ได้บ่ได้ก็ซัว
เอา
ได้บ่ได้ก็ซัวสั่น
คักบ่บัดนี้
เที่ยน่ะมันยังคัก ซัว ย่างกูเว้ามันบ่ฟัง
โอ้
หน้าพ่อว่าเลย
นั่นนั่น สวนให้ทหารเจ้าของเราไปยังมาสวนให้คนอื่น
บ่เขาบ่ลงให้มันซื่อๆยืนอยู่น่ะ ยืนอยู่มึงน่ะแล้ว มึงซัว ถ้ากันมาบ่ได้จักคน
เป็นหยังคือว่ากันสวน
คืออื่นอยู่ไกลๆเขาก็ได้
FC
สวย
จักสิตอบ
แม่นความยาเหรอติ
ไอ้เอาหลายหม่องมันหลายเลข
เสียวน้ำงาผู้เดียวนี่แหละครับ
บาดนี้ก็ ใจอยู่กับย่านี่ล่ะบาดนี้
ไปเอาน้ำหลายคนมันได้หลายเลข
เอาน้ำยานี่ละวันนี้
แม่น
วันนี้ขอเด็ดเด็ดสามตัวตรงๆเลยเด้อค่ะ
คันหายแล้วจะเทียเนาะ
เอาอีก
อีกแล้ว อีกแล้ว
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
บอกย่าเว้าดังๆเด้อเจตู
บ่ได้ดอกปึกปะนี่
บอกย่าเว้าดัง
จะได้อันนี้
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อ
ๆย่าให้ปริศนาแล้ว
ลูกหลานก็จะมาปึกมาหนาแท้ละเนาะยาเอ้ย
แปลว่าจังไดเจ๊
บ่ทันได้รู้แล้วให้ยาพุ่นแล้วซะเลย เพราะว่าลูกหลานมันปึกมันหนาหลาย
ปริศนามันก็แล้วตัว
แล้วจัดแล้ว
แต่ให้เป็นตัวยังถือกยังบ่ได้อยู่ติ
บอกเป็นตัวมาโล
ก็สิบอกอยู่ละ ไอ้เบิ่งซะก่อน
เฮ็ดปนาให้เบิ่งมันก็ง่วงแล้วเนาะ
บอกย่าเว้าดังๆเด้อเจตู
มันได้
ฟังนะคะ
บ่
มึงบ่ปึก แต่ว่ามึงไปซื้อมึงปึก
เอาสั่นตามย่าเลย
เอาตามยาเลยค่ะ ตามยาเลย
ตามย่า
ย่าแปลให้ลูกกับหลานนะเจ้าค่ะ
มืดตึ๊บแล้วลูก
จานบ่
มันม่วน
จานมันเป็นม่นๆเนี่ยจานชิ้นเป็นยังจาน
จอ แม่บาง
อีกแล้ว
75
75บ่
หัวหัว
ขันห้าขันห้า
อันนี้มาก่อน
บ่
อันนี้ที่สอง
อันนี้มาที่สาม เป็นยังไงครับ โป๊ะใส่หัวแม่บางอีกคือเก่าละ
ตึม
ตัวไหน
เอายาสิเสลยแล้วพี่น้องบัดนี้ยาเสลย
ยังบ่รู้อยู่แม่บาง
ยาเสลยให้แน่จ้าเอายาล่ะ
570
570
570
570เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวไหนเจ็ดตู
570
แม่บางรู้ไปจ้าแม่บาง
แม่บาง
จ้า
ตัวไหนจ้า
จ้า
570ว่าซั่น
เช่าปึกไปบัดนี้
เศร้าแล้วบ่
70นะคะ FC
เจ้ามาเลี้ยง
570 570 3ตัว
ยาอีกจะค่ำอยู่
เอาดังๆให้จักบาท
570
ยาตัดให้เจ้าในยา
เมื่อกูจะตัดให้
เอายาสิตัดให้
75
75
70
70
50
50
สา
สาธุ
สามตัว
70
570
570
ศูนย์ก็ชื่อกลับมาบัดนี้750เป็นบ่
หมุนหมุนหมุนหกประตูยาบอก
เขียนลงประตูก็ได้
หมุนหมุนพี่น้องหมุนเอาน้ำ
ทำงานไปทำงานอีเตี้ยได้ก็ได้บ่ได้ก็
มันสิหลาย
อย่าให้อย่ากูจะใจมึงอย่าบาดดีแท้
บ่ได้กินขนมแล้วกันมาตีกันสิเครียดแล้วเนาะให้แล้วเนาะหลานน่ะลูกหลานน่ะ
ๆกูให้มึงเราบ่ได้เฮ็ดจังได๋ซั่น
ตื้อตี
บุ้ยเรียกออกปุ๊บย่าไปกองสลากอีกเลยบอกแม่อันตุ้ยแม่ย่าไปกองสลากเลยบอก
แม่นแล้วไปแตะมือนั่นเลยมือเลขออก
แล้วศูนย์แห้งว่าบ่ได้เห็นบ่
แห้งว่านี่สูง
โอ้ย
สูงไอ้พ่อ
โอ้ยนี่นี่
พูดนะพี่น้องเอ้า
อืม
บ่ผู้ใดบ่เอา
โก้ปานหัน
นี่ยาว่าซัวเพิ่นไปมาแตะกองสลาก
เฮ็ดให้ครบทุกโตผู้ใดบ่ได้บัดนี้จักสิว่าจังได
ใบนี้กลับให้พร้อมเรียบร้อย
จ้า
ฮะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องค่ะ
เลขตัวเดียวก็ลงทุนไปโหลด
จ้า
มันบ่หลาย
ยาเราบ่ให้หลายเด้แต่ว่าเฮากลับเอาเนาะ
หมุนอีกหมุนอีก
ฟังเมื่อกี้
หัวแม่มา
สีปทุมมา
แม่บาง
งวดที่แล้วเข้า77
โอ้ยตำหนักเพิ่นน้อยเนาะเฮาก็คอยเจ้าได้
ล่ำพะนะ
ฟังเอาเด้อผู้ใด
ย่าว่าจังไดก็จ้า
เอาโอ้คณะใดยาคณะใดคณะใด
ย่าเป็นหยัง
ยาเป็นหยังยา
ย่าอยากได้หมอลำหมอ
โอ้มุ่นมุ่นมุ่นนิมนต์เด้อค่ะนิมนต์นิมนต์ยาสิซื้อหยังกับลูกกับหลานก็ให้มนต์เด้อยาเด้อ
เว้าเรื่องหมอลำยาคือวางซั่นยาเว้าเรื่องอยากได้หมอลำคือเป็นจังไง
อยากได้หมอลำ
อืม
ปูน่ะเราสิ
คณะใดยาอยากฟังผู้ใด ฟังผู้ใดสัญญา
บ่ให้ได้เงิน
โอ้ยสาธุว่าซั่นน่ะ
มันได้เงินแล้ว
ก่อนเราว่า
แต่ว่าคันออกมาในเลขย่าให้ตัวใดก็จ้าแม่
570
คันออกในนี่ย่าว่าจังใดก่อ
ย่าว่าคันได้คันถืองวดนี้นั่นสูเอามาล่ำมาให้กูในเด้อว่าซั่น
โอ้ยาเพิ่นมักม่วนตัวนี้
ตั้งใส่เนาะหันบ่ดัง
กลางทงมึงเห็นบ่
ว่า
มันเลยมันตั้ง
ไหนของแม่บาง
570 570ย่าว่าบ่ให้หลายว่าซั่น
ไม่หลายหันเท่านี้กูไปเอามาเท่านี้
ไปเอามาเท่านี้ ฟังดีๆได้
บ่ไปเอามาหลาย
แล้วเอามาเก็บตัวสูก็บ่ได้กูก็ซื้อบ่เป็น
เอาสามตัวนี้ยาออก
เรียกเลยครับ
วันที่หนึ่งอย่าเอาต่อ
บ่มาเจ็บหัวใจ
570ถามยาอีกคือเก่าแหละเอาไปใส่บัดนี้ยา
มันจะวิ่งหมองอยู่
เอาถิ่มลงรางคือเก่าบ่ครับ
เฮ็ดไปโลด
สามตัวก็
พูดเอาโลด
เพราะ
พูดเอาโลด
สองตัวก็ยังบ่ได้
พูดเอาโลดมันอยู่น้ำกันเบิด
โอ้
งวดนี้นะ
อยู่น้ำกันหมดเลยบ่ย่า
อยู่น้ำกัน
มันร่วมกันเลยบ่เออ
มันร่วมกันได้หน่อย
โอ้ มันก็ได้แล้วหมอลำกันมันร่วมกันจังซั่นเนาะ
มันร่วมกันเลย
จับมัดร่วมกันไว้เลยบ่ย่า
แม่